ตำไทยรัฐบาลก็น่าจะลงให้นะครับบางคนก็ยังดูไม่ออกเดี๋ยววันนี้จะนะ จัดตัวเน้นๆให้นะครับคือชุดรวยนะครับนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์แล้วขอให้ร่ำให้รวยให้เฮงให้ปังนะครับเป็นการเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภไปด้วยกันนะครับ อยากได้สายด่วนฮานอยนะครับเดี๋ยวสายด่วนฮานอย นะครับแชร์นะครับสายด่วนฮานอยนะ ให้ตัวเดียวกันกับในเอ่อ เขียนใน ในห้อง วี ไอ พี ของอาจารย์นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนที่จดไว้ ถ้าไม่เข้าไปเอาในห้องนะขอดูก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวให้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์แล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับหรือใครยังไม่ได้ติดดาวเพจนะครับ ฝาก ติดดาวด้วยนะครับ จะใช้เพจนี้เป็นการไลฟ์ให้แนวทางนะครับเป็นเพจดั้งเดิมนะครับตั้งแต่ทำเพจครั้งแรกนะครับของกรกาฬสินธุ์คือเพจนี้นะครับกรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี พอปาทำไปได้สักพักได้หนึ่งปี นะครับก็มีการปลอมนะเป็นกรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี และยังมีกลุ่มปลอมนะครับเป็นกรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี อยู่เป็นกลุ่มสาธารณะนะครับตอนนี้น่าจะมีคนอยู่ สองพัน คนอันนั้นไม่ใช่ของอาจารย์ รัฐบาลไทยนะ รัฐบาลไทย นะครับรัฐบาลไทย <laughs> คุณบุญรอดเหนื่อยใจแทนเลย นะครับมัน คนเนาะมันการเข้าถึงแสนสองแสนติดตามสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ยโอ้โหมา ดังทั้งคืนเลยนะครับมันปิดไม่ได้นอกจากปิดเครื่องโทรศัพท์เท่านั้นเราปิดไม่ได้ด้วยนะ นะครับ มันดังเนี่ยสามเครื่องก็จะดังพร้อมกันดังสนั่นหวั่นไหว <laughs> ถ้าเป็นไลน์เราเราปิด การแจ้งเตือนปิดเสียงได้อันนี้มันเป็นโปรแกรมนะนะครับ เป็นโปรแกรมเหมือนกับเอ่อ ไลน์ โอ เอ เหมือนกันนะ ไลน์ โอ เอ มันก็ก็ยังดังเหมือนกัน ไลน์แอดพวกนี้นะครับ ก็ฝากอย่าจะมาทัก นะครับ มีอะไรก็ทักขอบคุณทักอะไรขออะไรก็ทักในในคอมเมนต์นะครับในโพสต์จะดีกว่าเพราะไล่ไล่อ่านหมดอยู่นะครับไล่อ่าน นะครับ ต่อไปนะครับรัฐบาลไทยนะ สำหรับคนที่ยังไม่เห็น แต่ว่ายังไม่เห็นหรอกครับชุดชุดรวยนะนอกจากในช่อง YouTube ออกกรพาจวดนะครับเพราะนั้น ชุดรวยเนี่ยนะคือเป็นชุดที่กลั่นกรองสามตัว อยากให้มันแตกนั่นแหละแต่ที่แน่ๆมันมาแน่เลขท้ายนะครับ นะคือทำให้ทุกทีมันจะมาเลขท้ายก็คือชุดรวย นะครับนะ งวดที่แล้วอาจารย์ทำชุดรวยอาจารย์ก็บอกนะครับให้เล่นสามตัวท้ายอันนี้คือชุดรวยงวดที่แล้วนะครับให้ซื้อสามหางอาจารย์ก็เน้นไปสามหางแล้วก็ให้หนักที่สองเก้าเก้าสองก็จะพูดอย่างนี้ถูกไหมครับอ่ะ อันนี้คือชุดรวยนะครับไม่ต้องไปถามหาชุดอื่นหรอกนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับชุดรวยประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม หกห้านะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ในเพจ กรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี อ่ะชุดรวยนะครับ นะก็แปลกอยู่นะครับถ้าอาจารย์ทำใบสี <laughs> ทำมาอีกชุดหนึ่งเนี่ยก็จะถามอีกชุดหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นชุดที่จริงๆว่าจะไม่ทำไฟฟ้าสมาชิกก็ถามถามถามนะเพราะว่าคนคนเดียวกันแล้วก็มันมันมาเป็น เอฟ ซี มัน คนละสายเนาะ เพราะเฟซหนึ่งอ่ะนะเพราะอาจารย์ก็ไม่ได้แชร์ไปนะได้แชร์ไปหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูว่า ในเครื่องนี้ นะก็เป็นเพื่อนเฟซเขาก็จะรู้นะครับเขาจะใช้เครื่องนี้ ลงใบฟ้า นะก็คนเดียวนี่แหละเอาชื่อจริงตัวเองไปลง <laughs> ในใบฟ้ามันก็จะเขียนโก้ปนวิทย์นะครับ จี โอ ไม่ได้แชร์ไปด้วยเดี๋ยวขอแชร์ไปก่อน แต่ก่อนนะครับมันเครื่องเดียวสองซีมนะก็เอาชื่อนี้เป็นหลักในการทำ นะกรกาฬสินธุ์ก็เป็นซีมสำรองนะครับเป็นการทดลองสูตร เก้าหาง เผอิญของกรกาฬสินธุ์เนี่ยเข้าติดต่อกันดีนะไอ้เก้าหางเนี่ยหกงวดเจ็ดงวดตลอดแต่ ชุดของนั้นน่ะอาจารย์จะให้น้อยนะครับจะให้สามตัว นะ สองหางสามหางมันก็จะไปเข้าโต๊ดเข้าตรงเอ๊ะ แต่ว่าของกรกาฬสินธุ์มันจะเข้าล่างนะก็เลยเป็นสูตรแยกสูตรทีนี้เขาไม่รู้จักหรอกเพราะเป็นคนเดียวกันแต่ก่อนกรกาฬสินธุ์ก็จะเอา รูป ดาราฝรั่งไอ้แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยใส่แว่นตาเนาะ <laughs> นะ นะครับป้องกัน เลขชุดเต็มนะครับจะไม่ขอเอามาเทียบเนาะเดี๋ยวจะสับสนเพราะนั้นจะขอฟันชุดรวยเลยนะครับสำหรับคนงบน้อยนะก็เล่นเลขท้ายนะครับเน้นเลขท้ายนะ นะสามหางนี้บนล่างนะครับตามนี้นะครับทุกคน ชุดรวยนะ นะอาจารย์เน้นไปสามหางนี้เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดสามหางนี้นะ ต้องต้องหาซื้อลอตเตอรี่ให้ได้นะครับอั้นนะครับ อั้นนะ ออนไลน์ตัวนี้นะน่าจะลดอยู่ไปห้าสิบหกสิบแล้วนะ เปิดได้ ครึ่งวันเนี่ยนะ ต้องหาซื้อให้ได้หลักร้อยอาจารย์เอาเป็นแปดนะครับหลักร้อยเป็นแปด เพราะอาจารย์ให้นานแล้วแหละได้ข่าวว่ามันชนกันด้วยนะครับเก้าห้าน่าจะเป็นเลขมงคลหรืออะไรเก้าห้าเก้าเจ็ดนะเป็นเลขที่อาจารย์หนักสองหางคือเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับลอตเตอรี่ตัวนี้ได้อยู่ อย่างละ ห้าสิบกว่าชุดร้อยกว่าใบแล้วนะ ชุดชุดละสองใบ ถ้ามาซื้อชุดห้าใบ มันเจ็ดร้อย แปดสิบแปดร้อยเก้าร้อย ก็เลยไม่อาจารย์ว่าลงทุนไปเยอะแล้ว จำนวนใบมันลองไม่คิดนะครับจำนวนใบมันได้แค่ห้าใบ นะถ้าเรามาซื้อสองนะครับสองทับได้สี่ สองเราซื้อสองชุดเราได้สี่ใบเราลงทุนไปแค่สี่ร้อยเราได้สี่ใบแล้วนะอันนั้นมันห้าใบ มันเจ็ดแปดร้อยอาจารย์ซื้อไปสามชุดอย่างนี้มันหกร้อยถูกไหมอ่าอาจจะได้หกร้อยนะหกร้อยได้หกใบ อันนั้นห้าใบ เจ็ดแปดร้อยเออจำนวนเงินก็ แพงกว่าจำนวนใบก็ได้น้อยน้อยกว่านะแต่ว่าถ้าถูกรางวัล เลขท้ายสองตัวเราก็ได้เยอะอันนี้เราโฟกัสที่สองตัวนะครับถ้าถูกรางวัลใหญ่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าถูกสามตัวค่อยว่าไอ้สามห้าใบอาจจะได้เยอะแต่ว่าสองใบเนี่ยมันถูกถ้าสามตัวมันถูกแค่สองใบมันมันจะ มันจะเหมือนกันแค่เลขท้ายสองตัวนะครับก็เลยมาวิเคราะห์แบบนี้คือเราโฟกัสอยู่ที่เลขท้ายสองตัวเท่านั้นนะครับอย่างอื่นไม่เอามาเป็นองค์ประกอบ นะครับเพราะนั้นทุกคน นะที่ให้นี้นะสำหรับคนงบน้อยเนี่ยนะถ้าได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยมันอั้นเรามีลอตเตอรี่แล้วไม่ต้องไปใส่ใจเราก็ยังไปหาซื้อตัว ตัวอื่นนะครับอาจจะ บนดาดฟ้าหรือจะใต้บาดาลอะไรก็แล้วแต่จะไปกลับดังนี้นะครับ นะถึงจะได้น้อยก็เอามาสมทบกับตัวนี้นะจะทำเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะลองเอาไปพิจารณาดูนะครับนะลองเอาไปพิจารณาดูอันนี้คือชุดรวย สำหรับใบฟ้านะ น่าจะเห็นก่อนนะ ในห้องไลน์ก็น่าจะเห็นก่อน หรือช่อง YouTube ออกก่อนพาจวดนะครับค่อยติดตามดู แชร์ไปคุณละไมถ้าคุณแชร์แล้วคุณก็จะเห็นนะนะคุณจะกอดูถ้าคุณอยากดูอีกทีหนึ่งคุณเข้าไปในออกรพาจวดใน YouTube นะครับเห็นหมดนะ เห็นหมดนะอาจารย์ถึงบอกตลอดนะอย่ามารอแต่หน้าเฟซถ้าเข้าเฟซได้เข้า YouTube ก็ได้นะจะเห็นง่ายกว่าพิมพ์ออกรพาจวดอย่างนี้นะครับเห็นเลยนะครับ เห็นทุกอย่างเลยเห็นตั้งแต่เที่ยงเลยฮานอย <laughs> แต่เที่ยงอาจารย์ลงแล้วนะครับอืมฮานอยลาวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเจอกัน วันศุกร์น่าจะ ใบฟ้านะครับ จันทร์พุธศุกร์นะ กับ ออมสินนะครับ ประมาณนี้แหละเพราะว่าอะไรก็ให้ไปหมดแล้วที่ให้เพราะอะไรหนึ่งให้แล้วสามารถเล่นเลยเพราะระบบเขาเปิดแล้วนะครับนะถ้าจะเปิดเต็มๆกันวันนี้วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับนะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าน่าจะเต็มระบบที่เขาให้เรทสูงๆเนี่ยส่วนมากเขาจะเปิดก่อนนะครับพอเกิดปุ๊บเขาจะลดเลยนะ จะลดลดเพราะเขาให้ราคามันสูงให้อัตราสูง จะลดเหลือเท่ากับพวกที่ให้น้อยนะแล้วก็โอเคนะครับเพราะนั้นอาจารย์ที่ว่ามันอันอันสองเก้าเก้าสองเมื่อกี้นะครับ ที่คนว่าอั้นอาจารย์ไม่ได้อั้นนะครับอาจารย์ลงสตอรี่ผิดให้ดูด้วยว่าอาจารย์ได้ราคาเท่าไหร่นะครับนะประมาณนี้นะครับทุกคนนะโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังเจอกันในวัน ศุกร์เนาะนะโชคดีนะครับนะสวัสดีครับ